เฮ้ย
เปิดอย่างนี้เหรอเนี่ย
เปิดสวิตช์อะไรของแกนะสุกะ
ค่ะ
เรายังมีสิ่งมหัศจรรย์รอให้ไปชมอีกเยอะเลยนะครับ
ค่ะ
เชิญชมสิ่งที่อยู่หลังม่านนี้ดีกว่าครับม่านเปิดครับอ๋อขอโทษทีลืมไป
ลืมอะไรครับ
ว่าที่นี่เขาใช้อัตโนมือ เอาละครับ3 2 1เปิดม่าน เห็นไหมครับ
อะไรกันนะคะ
งงละสิทุกท่านครับเข้ามาดูกันใกล้ๆเชิญเลยครับจะเรียกว่าอะไรดีนะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นเหมือนกระดานแล้วก็จะใช้เจ้าฟิล์มกรองแสงด้วยนะมันจะเปลี่ยนเป็นยังไงอยากรู้จังใช้ฟิล์มกรองแสงกับกระดานอันนี้นะ
ค่ะ
อ๋อเหรอ
ตุ๊ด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 ้ตุ๊ด
โอ ย
มันเป็นภาพลอยขึ้นมาเลยเห็นไหมมันลอยขึ้นมาด้วย
สุดยอดเลยสุดยอด
ใช่ใช่ใช่เหมือนบินมาเลยนะ
มีมิติมีมิติ
โอ้ยผีเสื้อผีเสื้อ
เออ
ทีนี้ผมจะลองหมุนนะครับผมจะหมุนฟิล์มนะครับหมุนแล้วครับหมุนแล้วครับหมุนแล้ว
ค่ะ
โอ
ครับหมุนแล้วครับ
ว้า
เห็นไหมครับ
ว
้
โอ้
ผมชอบแบบนี้
เหมือน
หนูชอบทั้ง
มากกว่านะ
ภาพสามมิติ
สองแบบเลยล่ะ
เนี่ย
เลย
สุดยอดเลย
เอาละครับทุกท่านมาดูกันนะครับ
ชอบมากเลยอ่ะ
ชอบแบบไหนเนี่ย
สวย
ชอบแบบนี้
แบบนี้ชอบไหมแล้วแบบ
อ๋อเหรอแบบนี้
แบบนี้
นี้ล่ะหรือจะเป็นแบบนี้หรือแบบ
อ๋อ แบบนี้
แบบนี้
นี้ดี
โอ้
สิแบบนี้
เอาแบบนี้ไหมเอาแบบนี้กว่า
แบบนี้ใช่แบบนี้
เอาแบบ
แบบ
บอก
นี้
นี้ไหมแบบนี้ดิเนี่ยสนุกนะเนี่ยโยกไปโยกมา
แล้วไม่ต้องเต้นนะดอ ไม่รู้วันนี้คึกอะไรขึ้นมาเนี่ยฮะ
ขอโทษครับลืมตัวเองแล้วครับ
เฮ้ย หรือว่าโทรศัพท์เมื่อตะกี้นี้ฮะ
แน่นอนสิครับ ถ้าจะมีครั้งต่อไปขอเป็นซูซูกิคุงนะครับ
ไม่เคยเห็นเกคิเรนเจอร์แบบนี้มาก่อนเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยที่ใต้รูปเนี่ยมีฟิล์มแปะอยู่แหละนะ แล้ว
อ๋อ
ครับ
ก็ที่ติดอยู่ข้างหน้าอีกก็เป็นพวกพลาสติกกับสกอตเทปใส
ค่ะ
ที่ติดไว้ก็มีแค่นี้แหละ ฉากหลักของรูปก็เลยเป็นสีดำสนิทยังไงล่ะนะ
ค่ะ
เนาะ
อันเนี้ยนะมันก็เหมือนกับฟิล์มที่เคยอธิบายไว้นั่นแหละ แต่พวกพลาสติกส่วนใหญ่แล้วจะค่อนข้างหักเหแสงได้ ดังนั้นเนี่ยมันจึงไม่มืดลงไปแต่กลับปิ๊งปังเป็นแสงสวยๆขึ้นมาให้เราเห็นกันแบบนี้ล่ะเนี่ย
เอ๊ะ เอ๊ะ
อ๋อ
แปลกแต่สวย
ใช่
ด้วย
ค่ะ
สวยนะ
เจ้าฟิล์มนี้ทำให้สีของมันออกมาหลากหลายแบบที่เราเห็นนั่นเอง
อ๋อ
เอาละครับทีนี้เราจะมาทดสอบอะไรให้ดูกันอีกอย่างหนึ่งนะครับ ดูให้ดีนะครับนี่คือเทปพลาสติกใสนะครับเรานำมันมาบีบขยำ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 ให้มันเป็นก้อนนะครับให้มันเป็นกลมๆแบบนี้นะครับ พอเทปที่เราปั้นมันจนเป็น
ค่ะ
ครับ
ลูกกลมๆแล้วเนี่ยเราก็นำมันมา เอามาแปะ
อ๋อ
เหมือนมีเม็ดอะไรปาใส่มันอ่ะ
บนกระดานภาพ
ใช่ผีเสื้อน่าสงสาร
ถ้าเป็นปกติแบบนี้คงมีคนว่าโถภาพสวยๆใครกันวะเอาเทปใสมาติดเนี่ย
ใช่โกรธเลยละถึง
ใช่อ่ะดิ
แต่พอ
ขั้นโกรธเลย
อ๋อใช่ใช่
นำแผ่นฟิล์มนี้มาบังนะครับมันจะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
เรามาดูกัน เทปใสเมื่อกี้มันเป็นไงเห็นไหมครับ
โอ้สุดยอดอย่างกับแก้วน่ะ
แปลกนะครับเป็นได้ทั้งคริสตัลทั้งเพชรเลยนะเนี่ย
โอ้ใช่
เหมือนเพชรจริงๆใช่ไหมล่ะ
เห็นไหมล่ะ
โอ้ยสวยค่ะสวย
นั่นมาเทปใสนะนะ
สวยมากเลยค่ะ
ใช่ครับแปลกมากครับ
สุดยอดค่ะเหมือนพวกคริสตัลเลยอ่ะ
ชอบใช่ไหมครับ ถ้าชอบงั้นผมยกให้เลยเพชรเม็ดนี้
ถ้าเป็นไปได้ขอของจริงดีกว่านะคะนะคะ
คือผมงานยุ่งไม่ค่อยมีเวลาไปหาซื้อของจริงไงเอา
ใครจะไปเชื่อ